สวัสดีคุณผู้ชมนะครับเดินหน้าประเทศไทยกับผมโสพล นวรัตนาคงครับตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีครับมาสวนผึ้งมีจักรยานแบบนี้จะชวนคุณผู้ชมคุยกันเรื่องของการปั่นจักรยานกับการท่องเที่ยวครับเพราะว่าที่สวนผึ้งมีเลนจักรยานหรือว่า bike lane ระยะทางยาวมากกว่า ห้าสิบ กิโลเมตรนะครับคนไทยกับการปั่นจักรยานเป็นกระแสต่อเนื่องกันมาสักระยะหนึ่งแล้วแล้วก็บูมที่สุดตอนที่มีกิจกรรม Bike for Mom สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมาครับการท่องเที่ยวกับการปั่นจักรยานจะช่วยเสริมซึ่งกันและกันได้มากน้อยแค่ไหนวันนี้ผมมีแขกรับเชิญมาพูดคุยด้วยกันเชิญคุณผู้ชมไปคุยด้วยกันนะครับเชิญครับ
การเดินทางด้วยกันมันเพิ่มมันเติมเรื่องราว
เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมอยู่กับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาคุณกอบกายวัฒนวรางกูลแล้วนะครับท่านรัฐมนตรีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มานอกสถานที่กันอีกครั้งหนึ่งอยู่ที่ราชบุรีจริงๆคนไทยกับกระแสการปั่นจักรยานต่อเนื่องมาตั้งแต่กิจกรรม
ค่ะ
Bike for Mom ยังยังต่อเนื่องกระทรวงเองก็อยากให้มีการต่อเนื่องเรื่องนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นพระราชดำริเลยนะคะของเอ่อสมเด็จพระบรมนะคะแล้วก็รัฐบาลเองก็ถือว่าเป็นหน้าที่ที่ว่าเอ่อตอนนี้คนชอบออกกำลังกายโดยเฉพาะยิ่งปั่นจักรยานมากเนี่ยไม่ต้องการให้จบเป็นอีเวนต์อีเวนต์เท่านั้นเนี่ยแต่ทำยังไงให้มันเราสามารถปั่นจักรยานได้ทุกวันเป็นการออกกำลังกาย
ครับ อืม ครับ อืม
ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งเอ่อในความต้องการของรัฐบาลเองเพื่อพัฒนาคุณคุณภาพชีวิตของของคน
แข็งแรงมากขึ้น
ใช่ค่ะ
ได้เรื่องของการท่องเที่ยวด้วย
ใช่ค่ะ
อืมอย่างเช่นอย่างที่ราชบุรีเนี่ยเรามี bike lane แล้วอยากให้รัฐมนตรีพูดถึง bike lane ที่ราชบุรีที่สวนผึ้งสักนิดหนึ่งครับ
ก็เอ่ออันนี้ก็จะมาจากโครงการใหญ่ของเราของกรมพละศึกษาเนี่ยนะคะตั้งแต่เริ่มต้นแล้วเราเราบอกว่าเรารู้แล้วว่าเทรนด์จักรยานเนี่ยมา
ครับ
และจักรยานเป็นส่วนหนึ่งที่ดีในแง่ของการออกกำลังกาย แล้วก็นำมาซึ่งการท่องเที่ยวด้วย
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเราก็เอ่อเจียดงบประมาณมาส่วนหนึ่งเลย ที่จะทำยังไงให้เกิด bike lane
อืม
ทั่วประเทศไทย
ครับ
แล้วก็ส่วนหนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะลงในเมืองสำคัญสำคัญ อย่างเช่นราชราชบุรีเนี่ยนะคะที่สวนผึ้งเนี่ยเพราะเป็น
ครับ
สิบสอง เมืองต้องห้ามพลาด
อืม
ที่ราชบุรีเนี่ยก็จะตรงกับคอนเซปต์ของเราเนี่ยนะคะเราก็จะมีลงเป็น bike lane แบบ A กับแบบ C
ครับ
แบบ A นี่ก็คือเป็น bike lane สำหรับ ชุมชน
ในชุมชน
ในชุมชนค่ะเขาสามารถไปได้ทุกๆวันไปโรงเรียน เพราะว่าที่นี่เนี่ยประมาณ เจ็ดจุดห้า กิโลเนี่ยจะมีสถานศึกษาอยู่ระหว่างทางสองที่นักเรียนสามารถปั่นจักรยานไปโรงเรียนได้
ใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆ
ค่ะ
อืม
เราต้องการอย่างนั้นเด็กๆสามารถไปตลาด ทุกวันได้
ไปโรงเรียนกลับบ้านไปตลาดได้หมดทุกอย่าง
ค่ะ ส่วนเลน C ของเราเนี่ยนะคะ bike lane แบบ C ของเราเนี่ยห้าสิบสองกิโลเมตรค่ะ
ห้าสิบสอง
ถ้าเกิดไปกลับก็หนึ่งร้อยสี่กิโลเมตรเลยอันนี้ก็
ครับ
bike เอ่อ bike lane เลน C เนี่ยสำหรับมืออาชีพเลยค่ะ
อืม
สามารถปั่นระยะยาวได้
ครับ
แล้วก็จะเป็นเอ่อเป็น bike lane ที่อยู่เอ่อติดขอบของเอ่อทางหลวงชนบทที่นี่จะเป็นทางหลวงชนชนบท
ครับ
นะคะบางคนอาจจะถามแล้วว่าแบบ B คืออะไรแบบ B เนี่ยคือจะเป็นแบบที่เอ่อเชื่อมโยงกับสถานที่ท่องเที่ยวความยาวก็อาจจะประมาณกลางๆแต่ที่นี่ไม่มีแบบแบบ
อืม ครับ
B จะมีแบบ A กับแบบ C เท่านั้น
ครับ
แต่ว่าก็จะเหมาะสมเลยเพราะว่าที่นี่เนี่ยแบบ C เนี่ยระยะยาวเพราะว่าธรรมชาติสวยงามเขาสวยแล้วมันก็ได้เห็นแหล่งท่องเที่ยวหลากหลายระหว่างทาง
อืม ครับ กำลังจะถามรัฐมนตรีว่าแบบ C ที่ว่านี้ที่ระยะทางห้าสิบกว่ากิโลเมตรเนี่ยระหว่างทางมีจุดท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวนักปั่นจักรยานก็สามารถเที่ยวได้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะสไตล์ที่เราทำเนี่ยคือไม่ใช่ปั่น
รวดเดียวถึง
ยาวอย่างเดียวนะคะจะมีจุดพักจุดถ่ายรูปนะคะ
อืม
จุดจุดชมวิวเพราะนี่เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะเราต้องการให้เราทั้งท่องเที่ยวและกีฬานะคะเราต้องการให้เห็นความสวยงามของธรรมชาติของของสถานที่ด้วยโดยเฉพาะยิ่งสวนผึ้งเนี่ยสวยมาก
ครับ อืม
จะมีเขาสวยจะมีสองข้างทางที่นี่เป็นชุมชนคนอาร์ตนะคะมันจะมีอะไรให้ดูกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอยู่เรื่อย
ครับ อ่า ศิลปะที่สวยงามซ่อนอยู่ระหว่างทางรายทาง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ถ้ามาปั่นจักรยานที่นี่จะได้เห็นแน่ๆ
ค่ะใช่ค่ะ
อ่า ท่านรัฐมนตรีพูดถึงสิบสองเมืองต้องห้ามพลาดและพูดถึงราชบุรีพูดถึงพูดถึงที่นี่อยากให้รัฐมนตรีพูดถึงราชบุรีในภาพกว้างมากกว่าเดิมอีกสักนิดหนึ่งว่าสิบสองเมืองต้องห้ามพลาดของราชบุรีเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนอกจากที่สวนผึ้งครับ
ก็ทำไมราชบุรีถึงได้เลือกเป็นหนึ่งในสิบสองเนี่ยเพราะว่าราชบุรีเนี่ยมีอะไรหลายๆอย่างที่น่าสนใจอันแรกเนี่ยเเขาเป็นชุมชนคนอาร์ต
อืม
จะมีกิจกรรมทางศิลปะเนี่ยหลากหลายยกตัวอย่างเช่น
ครับ
ปกติอาร์ต
อืม
แล้วก็ มี คนที่ทำอะไรที่สวยงาม
เป็นศิลปะอืม
ระหว่างทาง ใช่ค่ะ จะเป็นรีสอร์ทข้างทางหรือจะเป็นในแง่ของตัว เราคงจำได้ว่าที่นี่เป็นที่ทำโอ่ง
เห็นมาตั้งแต่เลี้ยวเข้ามาที่
นะคะ ใช่ค่ะแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่โอ่งธรรมดานะคะเดี๋ยวนี้มันจะเป็นเอ่อเป็นศิลปะเลยแล้วก็แต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยที่นี่ก็ยังเอ่อมีมีเอ่อชื่อมากจะเป็นตลาด
จังหวัดละ
จะเป็นภูเขาจะเป็นถ้ำเป็นต้นเนี่ยเอ่อของต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันทำให้เอ่อคนเนี่ยชอบที่จะมา เอ่อท่องเที่ยว
ครับ
ตั้งแต่เราเริ่มโปรโมทให้ราชบุรีเป็นหนึ่งในสิบสองเมืองต้องห้ามพลาดเนี่ย
ต้องห้ามพลาด
การท่องเที่ยวที่จังหวัดเหล่านี้เนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะรายได้เพิ่มขึ้นประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็ แล้วเอ่อของที่จังหวัดราชบุรีเนี่ยตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเพิ่มขึ้นแล้วก็เริ่มค่อนข้างที่จะหาเป้าหมายของตัวเองได้ละ
ครับ
เพราะว่าของเขาเองเนี่ยเอ่อเริ่มเป็นนักท่องเที่ยวที่เป็นครอบครัว
อืม
มาเป็นครอบครัวอยู่นานแล้วก็ใช้จ่ายใช้จ่ายเงินต่อวันเนี่ยสูงขึ้น
ครับ
แล้วก็มันถามว่ามันแล้วมาบ่อยๆแล้วมีอะไรดูที่นี่อย่างที่ว่ามันจะมีกิจกรรมอยู่อย่างต่อเนื่องเดี๋ยวนี้ก็จะมีอย่างเช่นเขาเริ่มมีเริ่มมีแกะเข้ามานะคะ
อ่าเห็นเห็นเห็น
มีสุ สุนัข
ครับ
ที่ที่กับแกะเนี่ยซึ่งแบบสไตล์นิวซีแลนด์เห็นเห็นบอกว่าเป็นแห่งเดียวเลย
ครับ อืม
ทางแถบ Southeast Asia ด้านนี้นะคะแล้วก็แต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีอาหารอร่อย
ครับ อืม
นะคะอาหารอร่อยแล้วก็มีชาติพันธุ์ที่นี่แปด แปดชาติพันธุ์เลยนะคะเพราะฉะนั้นจะท่องเที่ยวชุมชนก็จะดีมาก
ครับ อืม
และอีกอันหนึ่งเนี่ยเราได้คุยกับทางผู้ว่าเนี่ยก็ชุมชนที่นี่เข้มแข็งค่ะพยายามทำให้ที่นี่เป็นการท่องเที่ยวแบบ รักษาสิ่งแวดล้อม
ครับ
เริ่มมีโครงการทำไฟฟ้าโดยโซลาร์เซลล์นะคะตามหลากหลายจุด
อืม เพราะว่าแดดดีมาก
แดดดีมากค่ะ
แดดดีมาก
แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยทำทำยังไงที่รบกวนธรรมชาติให้น้อยที่สุด
ครับ อืม อาจจะเป็นเพราะว่าใกล้กรุงเทพด้วยไหมรัฐมนตรีครับ คนที่กรุงเทพก็มาเดินทางก็ไม่ถึงประมาณสักสองชั่วโมงก็สามารถมามาได้แล้ว
ค่ะเพราะฉะนั้นไทยเที่ยวไทยที่นี่เยอะมากแล้วตอนนี้เรากำลังเริ่มโปรโมตต่างชาติเข้ามา
นะครับ อืม ครับ
ตอนนี้เริ่มมีญี่ปุ่นเข้ามาบ้างแล้วค่ะ
อืม
เพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยจะชอบเขา แล้วก็ชอบความเป็นธรรมชาติแท้ๆ
ชอบธรรมชาติ ครับผมท่านรัฐมนตรีครับ
ค่ะ
สอบถามในภาพรวมเหตุการณ์ความไม่สงบเกิดขึ้นมาสามสัปดาห์ได้แล้วประมาณนั้น ภาพรวมนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะต่างชาติต่อการท่องเที่ยวบ้านเราเขาเป็นยังไงกันบ้างฮะตอนนี้
เอ่อนักท่องเที่ยวเอ่อตอนนี้กลับมาแล้วค่ะ
ครับ
มันจะมีผลในช่วงระยะสั้นเล็กน้อยนะคะแล้วก็เฉพาะเอ่ออาจจะตรงกรุงเทพ
อืม ครับ
แต่ต่างจังหวัดนี่ถือว่าดีถ้าเกิดมีการ
อืม
cancel บ้างเล็กน้อยมากเอ่อเรายังมั่นใจนะคะปีนี้เราน่าจะปิดได้ที่นักท่องเที่ยวต่างชาติอยู่ที่ ยี่สิบแปดถึง ยี่สิบแปดจุดแปด ล้าน
ครับ
แล้วก็นำรายได้เข้ามาอยู่ที่ สองจุดสอง ล้านล้านบาท
ครับ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ตรงกับเอกชน เพราะเอกชนก็บอกตรงกัน ผู้ประกอบการราชประสงค์ โรงแรมเขาก็บอกว่าตอนนี้จริงๆ นักท่องเที่ยวกลับมาแทบจะหมดแล้ว ตัวเลขไม่มีอืม
ค่ะทุกคนเริ่มใช้ชีวิตปกติแล้วค่ะ
ครับ
ต่างชาติเนี่ยหลายคนก็ไปไปที่พระพรหมเลยนะคะ
อืม
ไปไหว้ด้วย
ครับ
แล้วก็แล้วก็ booking ดีค่ะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยเราก็ทำงานไม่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 ประมาทนะคะเราพยายามไปหาตลาดใหม่ๆเดินทางไปคุยกับเขาเองเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าเอ่อเราเราไม่หยุดนะเรามี
ครับ
product ที่ดีอย่างเช่น สิบสอง เมืองต้องห้ามพลาดมีกิจกรรมต่างๆให้ให้ให้เห็นแล้วก็ชีวิตเรายังเดินหน้า
อืม
ค่ะแล้วคนไทยเนี่ยกลับจะเรียกว่าดูแลนักท่องเที่ยวมากขึ้นปลอดภัยมากขึ้นกว่าเดิม
ครับ ครับ ประเทศที่เขาเคยอ่อนไหวมากๆช่วงแรกๆ ตอนนี้ยังมีคนสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับสถานการณ์ในบ้านเราอีกไหมครับ
เออ เกือบจะเรียกว่าน้อยน้อยมากเลยค่ะคิดว่าพอพอพอเห็นภาพว่าการจับกลุ่มได้นะคะเขาก็น่าจะมีความเชื่อมั่นมากขึ้นแล้วเราก็อธิบายให้ฟังเลยว่าเรามีมาตรการในแง่ของการเพิ่มคนดูแลในสถานที่สำคัญสำคัญอย่างไร
ครับ
อุปกรณ์ต่างๆที่เราเพิ่มขึ้นเป็นอย่างไรทำงานกันเป็นเป็น network กันยังไงเนี่ยคิดว่าสร้างความเชื่อมั่นให้เขามากและสิ่งที่สำคัญเขาก็เห็นกันนะคะว่าเอ๊ะคนนี้ก็มาคนนั้นก็มามันอาจจะมีบางส่วนนะคะที่เขาเรียกว่าเหมือนเลื่อนการเดินทางไปก่อนดูไปก่อนแต่ตอนนี้
ครับ อืม
กลับมาแล้วค่ะกลับมาแล้ว
คุยกับท่านรัฐมนตรีมาสักพักหนึ่งแล้ว ได้เนื้อได้หนังกันพอประมาณแล้ว แต่ออกมาขนาดนี้แล้ว แดดดีขนาดนี้ชวนรัฐมนตรีปั่นจักรยานดีกว่า วันนี้อาจจะต้องเสียเงินเยอะหน่อยนะฮะ
พร้อมแล้วค่ะค่ะ
อ่า ไปดูกันนะครับว่า bike lane ของราชบุรีสนุกแค่ไหนไปครับ แล้วครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมกำลังจะออกปั่นจักรยานไปบน bike lane ของที่สวนผึ้งราชบุรีพร้อมกับท่านรัฐมนตรี แล้วก็อีกหลายคนข้างหลังเลย
ทาง
พร้อมกันไหมครับ ไปเลย
เราความสัมพันธ์ คืนและวันเปลี่ยนผันยิ่งทำให้เรายิ่งรักกันมากมาย เพราะโลกนี้ช่างกว้างใหญ่ และรักของเราก็ใหญ่ สุขเพียงใดที่เธอกับฉันฝ่าฟันทุกเส้นทาง
ฉันกับเธอกับเธอบวกรวมหัวใจแบ่งปัน วิ่งต่อกันราวกับนกที่พกบินบินเพื่อฝ่าลม และฝ่าฝนอยู่บนฟ้า
ปั่นปั่นจักรยานไป ปั่นปั่นจักรยานกัน ทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญ มันอยู่ที่หัวใจ ปั่นปั่นจักรยานไป ปั่นปั่นจักรยานกัน ปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านความรักเรา การเดินทาง
อ่าคุณผู้ชมครับหลังจากเราปั่นกันมาสามกิโลกว่าๆตอนนี้ถึงเรียบร้อยแล้วท่านรัฐมนตรีถามสั้นๆตรงๆเลยครับเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยเอาการค่ะ <laughs> แต่ว่าก็อย่างว่านะคะเพราะว่าการออกกำลังกายนี่เป็นสิ่งที่สำคัญ
อืม
และอันนี้เนี่ยเงินซื้อไม่ได้นะคะเราเราต้องต้องต้องขนขวายกันเองแล้ว
อ่า
bike lane นี่เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เราได้ออกกำลังกาย
ครับ
ได้ได้บ่อยๆหรือได้ทุกวัน
อืม
แล้วก็รวมทั้งเป็นการท่องเที่ยวด้วย
ใช่ใช่จริงๆปั่นมาสามกิโลกับท่านคณะทั้งหมดเนี่ยนะครับพูดได้เลยว่าเหนื่อยแต่ถ้าใครอยากออกกำลังกายแล้วอากาศดีๆที่นี่ช่วยได้เยอะมากนะเพราะสภาพอากาศดีมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมเห็นวิวข้างทางก็จะเห็นว่าสภาพอากาศดีจริงๆแล้วเรื่องจักรยานกับเรื่องของการท่องเที่ยวมันไปด้วยกันได้ทั้งเรื่องของ green tourism ก็ดีหรือจะเป็น sport tourism ก็ดีใช่ไหมคุณตีครับ
มองได้เลยว่าเออใช่มากๆเลยนะเคยคุยกับนักปั่นบางคนเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่เคยคิดว่าจังหวัดเขาสวยขนาดนี้
ครับ อืม
จนเขาเริ่มปั่นจักรยาน
แล้วไปเห็นที่ต่าง
ใช่ค่ะเพราะว่าจักรยานเนี่ยจะทำให้เราเห็นรายละเอียดมากขึ้นในขณะเดียวกันสุขภาพเราก็ดีขึ้น
ๆอืม
อย่างที่นี่เนี่ยก็ชมรม จักรยานอย่างที่พวกเราเห็นเนี่ยนะคะยอดเยี่ยมเลยนะคะเข้มแข็งมากเขามีการรวบรวมด้วยนะคะ
ครับ
bike route นะคะ
อ๋อนี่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 อ่า
มี bike route ของราชบุรีด้วย แล้วก็ก็คือแสดงว่าที่นี่เนี่ยคนคงจะถีบจักรยานกันเป็นประจำ
อืม
แล้วก็จำนวนคนที่เข้ามาร่วมก็คงมากขึ้นมากขึ้น
ครับ
แล้วก็แน่นอนก็มีการแวะเวียนกันไปไปถีบ
ปั่นจักรยานอืม
แลกเปลี่ยนจังหวัดกันนะคะ
ครับ
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ดีในการที่จะ เพิ่มการท่องเที่ยวแล้วก็สร้างความรักความสามัคคีกัน
ครับ
ของของคนไทยเองและตรงนี้เนี่ยต่างชาติก็เริ่มหันมานิยม
อืม
ที่อยากจะมาร่วมเป็น sport tourism ในบ้านเรามากยิ่งขึ้น
ครับผม sport tourism เรื่องเรื่องการท่องเที่ยวกับกีฬาอย่างจักรยานเองก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่เสริมเรื่องของการท่องเที่ยวได้เหมือนกัน
ตอนนี้ใช่แล้วค่ะแล้วก็หน้าที่ของกระทรวงเนี่ยเราก็จะพยายาม connect ยังไงยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดมีชมรมปั่นจักรยานอยู่แล้วเนี่ยบางคนจากท้องถิ่นเนี่ยที่ท้องถิ่นอื่นมาเนี่ยบางทีเขาไม่รู้ทางเนี่ย
ครับ
เราก็อยากจะ connect กันก็เป็นการกระจายรายได้ว่าคุณเป็นเป็นนักปั่นนำทางได้ไหม
อืม ครับ
หรือถ้าเกิดคนไหนพูดภาษาอังกฤษได้เนี่ยเราก็จะพยายามรวบรวมแล้วก็เป็นทำเป็น เป็นไกด์ให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติซึ่งอยากจะมาปั่นในประเทศไทย
อืม ครับ
คุณอยากมีคนปั่นนำไหม
อืม
แนะนำเส้นทางไปเป็นมัคคุเทศก์จักรยานไปไปด้วยเลย
อืม
ซึ่งบางจังหวัดก็เริ่มแล้วค่ะแล้วก็อย่างที่นี่ก็เป็นเป็นอีกอีกกลุ่มหนึ่งที่ว่าเข้มแข็งมากนี่ก็คือสาย
ครับ
C นะคะ
อืม
ที่เราปั่นมานี่คือสาย C สายสวนผึ้ง
สายมืออาชีพเขาปั่นกัน
ใช่ค่ะนี่ก็แบบ
ไม่ธรรมดา
แสดงว่าเรากำลังเริ่มไต่เต้านิดหน่อย
<laughs> อ่านะครับสุดท้ายให้รัฐมนตรีช่วยเชิญชวนก็ได้ครับว่าคนที่อยากจะปั่นจักรยานใกล้ๆกรุงเทพอย่างที่สวนผึ้งที่ราชบุรีรัฐมนตรีเชิญชวนสักนิดหนึ่ง
อยากจะเชิญชวนนะคะมาทั้งเที่ยวนะคะออกกำลังกาย พบกับสิ่งดีๆเนี่ยนะคะอยากให้มาที่ราชบุรี
ครับ
นะคะราชบุรีมีอะไรเยอะมากเลยตั้งแต่ในตัวเมืองเลยนะคะ
อืม
จะเป็นงานปกติอาร์ตจะเป็นเอ่อ เอ่อเรียกว่ากิจกรรมหลากหลายโอ้สวยมากสวยงามมากทั้งเมืองอะค่ะจนออกมาข้างนอกมาเจอธรรมชาติสวยงามที่นี่กรีนมากๆนะคะรักษาสิ่งแวดล้อมแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือคนน่ารัก
โอ่งที่มีศิลปะมากขึ้นกว่าเดิม ครับ อ่า
ที่นี่คือคนน่ารัก
คนสวนผึ้งน่ารักคนราชบุรีน่ารัก
ค่ะเป็นเป็นมิตรแล้วก็
ครับ
พร้อมเสมอที่จะต้อนรับทุกๆคนเนี่ยมามาเขาเรียกว่ามามาพบสิ่งที่ดี
อ่า
ให้กับชีวิตของเรา
ท่องเที่ยวด้วยได้สุขภาพที่ดีด้วยนะครับวันนี้เวลาของเดินหน้าประเทศไทยหมดแล้วนะครับแต่ว่าระยะทางที่ปั่นมาสามกิโลยังไม่พอนะครับเรายังมีแรงเหลือเราจะปั่นจากนี้กลับไปอีกสามกิโลและเดี๋ยวครั้งหน้าเจอกันที่ไหนยังไงบ้างกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้ผมรัฐมนตรีและทุกคนที่นี่ลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกัน
บ๊ายบาย
ทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญ มันอยู่ที่หัวใจ ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกันปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านความรักเรา